U
W
X Y K.
เรามั่วเปล่าอ่ะตัดภาพมาไอวานิดนึง ไอวาไปเล่นสไลเดอร์ไหมลูกไปไหมคะ
Yeah.
ไปเล่นสไลเดอร์กัน
ไอวาครับไอวาทำได้นะจะไม่รู้ว่าไอวาทำได้
ไปแล้วนะ นี่ นี่
ไอวาสู้สู้ไอวาสู้สู้ หยุดเจอกันถ้าได้นะไอวา
รับแล้วทำไงต่อดี กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ ฮึบอ้าวเอาบินต่อบินต่อคอปเตอร์ไปคอปเตอร์ไป คอปเตอร์ไป ปึ๊บว้าวอ้าวสะพานอยู่ไหนสะพานอันนี้สีเหลืองสีเหลือง ไปแล้วค่ะอ้าวกดตรงนี้ล่างนี้กันไป เก่งเลย เอากดนี้กดนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับที่ยังไม่รอบเลยกดตรงนี้ว้าวเอานี้หมุนหมุนหมุน
U
D
U
W
X Y K.
เรามั่วเปล่าอ่ะ
I need.
ค่อยๆลงมาทีละคน เอ้ยทีละคนน้องพี ทำไมอ่ะลูก น้องพี่แซงเหรอ ใช่ ทำไมน้องพี่ไม่ตามลำดับล่ะลูก
อุ้ยอุ้ย
น้องก่อนให้น้องก่อนนะคะ
อัญญานั่ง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 ค่ะ
นั่งลง
นั่งนั่งนะ
อย่าแซงนะ
พ่อ
เรียกพอด้วย
น้องพีไม่เอานะลูก
อุ้ยน้องมาแล้ว
อุ้ย
พีให้น้องลงก่อนพี่
เงยหน้าเงยหน้าอุ้ย
ไม่ใช่ไม่ได้แค่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็น
พีรอน้องนะ
รอน้องรอน้อง
เฮ้ยทำไมวันนี้น้องช้า
น้องค่อยๆมา
น้องทาครีมมามันเหนื่อย
มาแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องพี
น้องก็ตกใจหมดแล้วลูก
เย่เย่เย่
สนุกไหมคะ
สนุกไหมอัญญา
หนู
ไอวา
ตัดภาพมา
ตัดภาพมาไอวา ตัดภาพมาไอวานิดนึง ไอวาไปเล่นสไลเดอร์ไหมลูก ไปไหมคะ
เย่ไปแล้ว
ไปเล่นสไลเดอร์กัน ไปไหมคะ พ่อพาไปเล่นสไลเดอร์เอาไหมลูก เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหมคะ
เย่เย่ เย่เย่
เล่นเลย
ไอวาไปสไลด์ไหมลูกไปสักทีนึงไหนพี่ฟ้าพาไปสิ
ไปใส่พี่พาไป
พาไปสไลด์ก่อนทีนึง
ไปสไลเดอร์กันนะ
ฟ้าพาไปเล่นสไลด์หน่อย
เมื่อวานเหมือนจะลงเสร็จแล้วก็เปลี่ยนใจกระทันหัน
ไป ฟ้าพามาแล้ว ฮะ
ไปเร็วไปเล่นสไลเดอร์กับพี่เร็วๆพี่ฟ้าพี่ไอวาไปแล้วเลยนะ หนึ่งสองสามเร็ว
ไอวาทำไอวาทำได้นะแล้วพี่รู้ว่าไอวาทำได้
ไปแล้วนะ นี่ นี่
ไอวาสู้สู้ไอวาสู้สู้ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะไอวา
เอาน้องพีเชียร์น้องอีก
ไอวาสู้สู้
<laughs> โอเค
ไอวาจะเจอกันข้างล่างนะ
โอ้โห
กระโดดอะไรเนี่ย ลำบากคุณป้าข้างหลังเลยเนี่ย
อะไร
ตัวเตี้ยไงไม่ถึง อ๋อลงเหรอคะ
โอเคลงทางนี้แทนเนาะ ลงทางนี้แทน
โอ้ยมา
โอ้
เรียกด้วยเป็นไงล่ะ พ่อมาถ่ายตรงนี้ตลก
พ่อไหมไอ้มาเล่นรถไฟกับพ่อไหมคะเอาไหมคะ นี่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 หมุนตรงนี้ก่อนหมุนตรงนี้ก่อน หมุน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  หมุนเฮ้ยรถไฟขึ้นยัง ขึ้นแล้ว รถไฟขึ้นแล้ว คอปเตอร์มารับแล้วคอปเตอร์มารับแล้ว คอปเตอร์มารับแล้ว คอปเตอร์มารับแล้วทำไงต่อดี กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ ฮึบอ้าวเอาบินต่อบินต่อคอปเตอร์ไปคอปเตอร์ไป คอปเตอร์ไป ปึ๊บว้าวอ้าวสะพานอยู่ไหนสะพานอันนี้สีเหลืองสีเหลือง ไปแล้วค่ะอ้าวกดตรงนี้ล่างนี้กันไป เก่งเลย เอากดนี้กดนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับพี่ยังไม่รอบเลยกดตรงนี้ว้าวเอานี้หมุนหมุนหมุน ฮึ ไหว <laughs> ไปต่อกันไปต่อไปต่อไปต่อรถไฟไปเร็วเริ่มรถไฟมาแล้ว ว้าว เอาหมุนอีกทีนึงหมุนอันนี้อันนี้ลูกกดอันนี้อันนี้อันนี้เลื่อนอันนี้ฮึบไปเลยรถไฟพี่รถไฟไปเร็วพี่โทมัส แล้วเราก็หมุนอันนี้ต่อ นี่หมุนนี้หมุนนี้ให้รถไฟขึ้นไปบนเนินนะ ดูนะพี่รถไฟขึ้นไปบนเนินยัง ขึ้นไปแล้วคอปเตอร์มารับแล้วคอปเตอร์มารับแล้ว เดี๋ยวให้วาเป็นคนกดรับนะ เอากดรับตรงไหน เก่งลูกไป อุ้ยข้ามสะพานสะพานลื่นตรงไหนไม่ใช่แล้วเปล่าสีเหลือง yellow yellow yes ไปเร็วอึ๊บ ว้าวโอเค เก่ง And the red button. Yes. Red devil. White. <laughs> เอาใหม่เอาอันนี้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 ไปต่อ ว้าว เฮ้ย ไปแล้วค่ะครบรอบแล้ว เก่งไหม
เก่ง
เก่ง
เอาไป
ไปต่อไปต่อ
เอาไปต่อ
ไปต่อ ให้พ่อไปเหรอ
ให้พ่อไป
ไม่เอาแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ โอเค